ดูบริบทใน MOU 4344 ก่อนว่า มันมีการกำหนดให้มีการสิ้นสุดไปของ MOU นี้ หรือไม่อย่างไร
ท่านเป็นหมอผ่าตัดสมองที่จะต้องตอนนี้ คนไข้ประเทศไทยท่านอย่าไปโยนให้กับประชาชนต้องเป็นผู้ตัดสินใจปัญหาคือชายแดนเนี่ยนะครับนะฮะ
รอหมอตัดสินใจอยู่
ประชาชนและทหารนี่32ศพ
จริงๆมันก็น่าจะเป็นช่องทางในการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งไหมในจังหวะที่คนกำลังอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับกัมพูชามากขึ้นก็นี่ไงการทำประชามติรัฐบาลที่ผ่านมาไม่เคยมีใครกล้าทำเลยคุณหมอมองไงในแง่นี้
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับ ท่านนายกครับถ้าท่านเนี่ยต้องการที่จะเป็นรัฐบุรุษ แล้วท่านจะได้รับเสียงอย่างล้นหลามในการเลือกตั้งครั้งหน้าท่านไม่ต้องทำอย่างอื่นนะครับคนละครึ่งเรื่องเล็ก นะครับนโยบายคนละครึ่งเรื่องเล็กท่านแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา นะครับอย่างกล้าหาญอย่างชาญฉลาดใช้ข้อมูลนะครับ ผมเชื่อว่าอันนี้ก็น้องๆรัฐบุรุษเลยนะครับท่านตัดสินใจอย่างนี้ท่านอย่าไปโยนให้กับประชาชนต้องเป็นผู้ตัดสินใจท่านเป็นหมอผ่าตัดสมองที่จะต้องตอนนี้ คนไข้ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาคือชายแดนเนี่ยนะครับนะฮะ
รอหมอตัดสินใจอยู่
ประชาชนและทหารนี่32ศพ ขาขาดไปเท่าไหร่ ตอนที่ย้ายเนี่ยเรือน130,000คนอพยพนะครับยังดีก็ยังกลับมาได้เร็ว นะท่านทำตรงนี้ท่านไม่ต้องทำประชามติ ท่านจะอยู่ในใจของประชาชนอย่างน้อยผมก็ต้องขอบคุณท่านที่ท่านกล้าตัดสินใจ นะครับส่วนท่านจะทำยังไงท่านปรึกษากระทรวงการต่างประเทศทหารหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับนะผมคิดว่า เราหวังว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากการตัดสินใจของท่านครับ
และท่านจะกลับมาสมัยสองไหมถ้าสมมติว่าทำได้
ถ้าเกิดท่านทำได้ดีนะครับนี่คือ หนังฝรั่งบอกนี่คือ executive decision คือการตัดสินใจของผู้บริหารในระดับสูงเท่านั้นที่จะทำได้นะครับนะท่านใช้กลไกของกระทรวงของกรรมาธิการทั้งหลายนะครับนะ
ครับ
เลขาธิการพรรคของท่านเนี่ยก็เป็นประธานเนี่ยนะท่านใช้เต็มที่แล้ว ท่านตัดสินใจแล้วเนี่ยได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับท่านจะอยู่ในใจของประชาชนตลอดไปครับ
ครับเสนอสั้นๆตรงนี้
นิดเดียวตอนนี้
มันจะมีผลในทางเลือกการเลือกตั้งของภูมิใจไทยไหม
เวลาเนี่ยมันไม่ทอดแล้วครับเวลาไม่ทอดแล้วเพราะต้องมีการเสนอแผนปฏิบัติการสันติภาพในวันสองวันนี้แล้วต้องเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยประชุมสภามชแล้วแต่เอาเรื่องนี้ใส่เข้าไป ขอปรับปรุง
ถ้าจะทำมันต้อง
ใส่ตรงนี้ในสถานการณ์ที่กำลังมีความขัดแย้งนี้มันจะได้จบถ้าเกิดทางกัมพูชาเขาไม่ยอมมันก็ต้องเป็นก็ต้องว่ากันใช่ไหมครับแต่แผนสันติภาพเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคือประชาชนอย่างที่อาจารย์ว่า130,000ฝั่งนู้นด้วยนะไม่ใช่เพราะเราก็เป็น 2-3 แสนเนี่ยได้กลับบ้านครับประชาชนได้กลับบ้านได้มีชีวิตเป็นปกติทหารปลอดภัยนักธุรกิจทำธุรกิจของเขาได้แล้วก็ กลับไปสู่ความยุติธรรมของทั้งสองฝ่าย โดยที่ทางฮุนเซนเนี่ยไม่สามารถจะใช้ประโยชน์จาก MOU นี้ได้จบ
อ่ะเดี๋ยวผมค่อยๆจัดหัวข้อนี้ไปเรื่อยๆนะระหว่างที่เข้าใจแหละฟังวันเดียวมันอาจจะมีความสับสนเดี๋ยววันหลังจะเอาแผนที่เอามาขึ้นประกอบด้วยนะครับวันนี้คุย